คัมภีร์รถมือสองกับช่วงเจาะข่าวเด่นประเด็นดังวันนี้ขอขอบคุณข่าวจากช่อง 7HD มากๆนะครับพระยังไม่รอดเสียเต็นท์รถสุดแสบหลอกรับซื้อรถตู้จากพระลูกวัดแล้วไม่จ่ายเงินวันนี้เป็นข่าวอาจจะข่าวย้อนหลังนิดนึงนะฮะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เกี่ยวข้องกับเต็นท์รถมือสองอีกแล้วนะฮะเหตุเกิดที่อำเภอชุมพวงนะฮะจังหวัดนครราชสีมาก็มีพระลูกวัดแห่งหนึ่งเข้ามาร้องทุกข์กับทางทีมงานข่าวนะฮะว่าถูกเต็นท์รถแห่งหนึ่งที่เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะมารับซื้อรถตู้โดยต้องบอกว่าพระลูกวัดก็มีรถตู้นะฮะอาจจะเป็นรถตู้ของวัดอันนี้เนื้อข่าวไม่ได้ระบุนะอาจจะเป็นรถตู้ของวัดแต่ว่าซื้อในนามชื่อพระลูกวัดหรือว่าอาจจะเป็นรถที่พระจะไว้ใช้รับกิจนิมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ตกลงราคากัน 200,000 บาทนะฮะเต็นท์รถก็มาทำสัญญาเสร็จก็มาบอกพระนะฮะว่าภายใน3วันเดี๋ยวจะโอนเงินมาให้เข้าบัญชีธนาคารนะฮะด้วยความเป็นพระเป็นเจ้านะฮะก็คิดว่าญาติโยมคงไม่กล้าทำกับพระหรอกมั้งเดี๋ยวจะบาปเดี๋ยวจะนรกกินกระบาลก็ไว้ใจนะอ่ะก็เซ็นโอนลอยเซ็นสัญญาขายยกรถให้เสร็จสรรพปรากฏว่าผ่านไปฮะเกิน3วันและในเคสนี้ก็น่าจะหลายสัปดาห์อยู่ก็ปรากฏว่าไม่ได้เงินสักที <laughs> ไม่ได้เงินสักทีนะโทรไปสอบถามก็ได้แต่บ่ายเบี่ยงไปเรื่อยนะว่ายังไม่พร้อมยังไม่เราบอกให้รอแล้วรออีกนะพระท่านก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วก็เลยต้องพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็มาออกสื่อนะครับก็สืบทราบไปว่าหลังจากที่ตำรวจลงไปทำเคสนะก็เอาชื่อเอาอะไรไปสืบทราบก็ปรากฏว่ามีคดีมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะหลายคดีมากๆมีผู้เสียหายกว่า130คนโอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะกับพระกับเจ้าก็ไม่เว้นโอเคทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะว่าปกติแล้วเต็นท์รถเนี่ยเวลาไปซื้อรถตามบ้านก็ดีหรือว่าไปรับซื้อรถตามที่ต่างๆก็ดีเขามีกระบวนการมีวิธีการขั้นตอนปฏิบัติกันยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะฮะหนึ่งเลยก็ดูรถอันนี้ไม่แปลกนะจะดูที่ไหนก็ได้จะขับมาขายที่เต็นท์ก็ดูที่เต็นท์จะนัดไปเจอที่บ้านก็ไปดูที่บ้านจะนัดเจอกันตามสถานที่นอกสถานที่ก็แล้วแต่นะหนึ่งก็คือดูรถนะสองก็ตกลงราคากันอันนี้ก็ไม่แปลกนะทั่วไปสามก็ตรวจสอบเอกสารนะว่าเล่มทะเบียนอยู่ที่ใครชื่อใครใครเป็นเจ้าของเจ้าของชื่อมาไหมบัตรประชาชนหมดอายุไหมนะแล้วก็อย่างที่สี่ก็คือเซ็นสัญญากับเซ็นเอกสารการโอนลอยนะครับและสุดท้ายอย่างที่5นะฮะก็คือจ่ายเงินนะครับซึ่งปัจจุบันการจ่ายเงินก็มีหลายช่องทางนะครับในสมัยก่อนก็จ่ายเงินสดกันต่อหน้าก็ดีแต่ปัจจุบันต้องบอกว่าเงินสดเนี่ยน้อยแล้วก็จะเป็นโอนเงินเข้าธนาคารซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเคสนี้ก็บอกว่าไม่แปลกแต่ที่แปลกคือไม่ได้จ่ายทันทีซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเต็นท์รถเวลาไปซื้อรถกับลูกค้าเนี่ยหลังจากที่กระบวนการดูรถตกลงราคาเช็คเอกสารเซ็นสัญญาเสร็จแล้วเนี่ยถ้าจะเอารถกลับต้องจ่ายเงินทันที ทุกบาททุกสตางค์นะครับจะเว้นแค่บางกรณีที่อาจจะตกลงกันได้ว่าอาจจะค้างไว้บางส่วนเช่นบัตรประชาชนหมดอายุไหม ก็อาจจะค้างแต่ต้องบอกว่าปกติจะไม่ได้ค้างเยอะอะไรมากมายอาจจะแค่หลักหมื่นนะแล้วแต่ตกลงกันเช่นบัตรประชาชนยังหมดอายุหรือว่าเล่มจริงยังไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยปกติแล้วถ้าองค์ประกอบครบรถพร้อมเล่มทะเบียนพร้อมเอกสารไม่ขาดไม่อะไรส่วนใหญ่มักจะจ่ายกันครบเรียกว่าแทบจะ 100% เลยนะถ้าเป็นเต็นท์รถที่ได้มาตรฐานนี่คือหลักปฏิบัติการเรียกว่าทั่วโลกทำกันอย่างนี้นะฮะแต่เคสนี้ผมไม่รู้ว่าคุยกันอีท่าไหนหลวงพี่ถึงเสียท่าเต็นท์รถนี้ได้เพราะฉะนั้นนะมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่เต็นท์รถจะบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องรอ3วันส่วนใหญ่มุกที่มิจฉาชีพพวกนี้ชอบใช้นะฮะก็อาจจะเป็นว่าไม่มั่นใจว่าโอนได้หรือเปล่าอาจจะเป็นยังเป็นชื่อพระอยู่เดี๋ยวลองไปลองโอนอยู่นะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าในเรื่องของการจ่ายเงินเราแนะนำว่าให้ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ผมแนะนำนี้ไปคือถ้าท่านจะส่งมอบรถให้ทางเต็นท์เนี่ยยังไงเสียก็ควรจะต้องได้รับเงินนะฮะก้อนใหญ่หรือเรียกว่าแทบจะต้องทั้งหมดเลยนะก่อนที่จะส่งมอบเว้นแต่ว่าเรายังไม่มีการส่งมอบรถกันอันนี้เราอาจจะทำสัญญาไว้มัดจำไว้ครึ่งนึงไหมหรือว่าบางส่วนอะไรเนี่ยแล้วแต่ตกลงนะฮะแต่ว่าเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็หลวงพี่อาจจะไว้ใจโยมคนนี้มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันไว้นะฮะอันนี้คือระเบียบปฏิบัติทั่วไปทีนี้ว่าถ้าเราเจออย่างนี้แล้วเกิดเราเป็นผู้เสียหายเหมือนกับพระท่านนี้เราจะทำอย่างไรนะครับก็คงจะต้องพึ่งตำรวจเช่นเคยนะก็คงจะต้องไปแจ้งความไว้ดำเนินคดีเพื่อให้ตำรวจสืบตามตัวมาว่าอ้าวตกลงทำไมไม่จ่ายแล้วจริงๆต้องบอกก็มีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาด้วยนะฮะคือถึงจะตามตัวได้แล้วถึงเขาจะจ่ายแล้วอะไรเงี้ยด้วยความที่เราไม่ไว้ใจเขาอีกต่อไปเรามีสิทธิ์ที่จะยกเลิกสัญญาได้เลยเพราะถือว่ากระบวนการทำการซื้อขายมันไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะข้อสุดท้ายไม่มีการจ่ายตังค์เพราะฉะนั้นอะไรที่แล้วแต่ที่เราเซ็นให้เขาไปเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นโมฆะได้เลยนะถ้าตำรวจตามเจอเนี่ยถึงเขาว่าจะหิ้วเงินมาให้เราตรงนี้เรามีสิทธิ์ที่จะไม่รับนะแล้วขอรถคืนก็ได้ไปขายคนอื่นที่เราไว้ใจได้มากกว่าดีกว่านะครับ วิธีการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดเคสแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยก็ไม่ต่างอะไรกับทั่วไปนะครับก็คือความน่าเชื่อถือของเต็นท์รถหรือผู้รับซื้ออันนี้มีความสำคัญนะครับเราอย่าไปคิดแค่ว่าโอ้เต็นท์ใครให้สูงที่สุดขายคนนั้นไม่ได้นะเราจะต้องดูประกอบเรื่องอื่นด้วยเพราะอย่าลืมว่ารถที่เราให้ไปก็ดีหรือว่าเอกสารที่เราเซ็นโอนลอยไปก็ดีเนี่ยจะต้องไปอยู่กับเขาจนกว่าวันที่เขาขายได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นคนที่ไม่จริงใจหรือว่าเป็นคนที่เทาๆนี่เราต้องระวังเขาอาจจะเอารถไปแล้วไม่โอนก็ได้หรืออาจจะไปทำอะไรไม่ดีไม่ชอบแล้วติดต่อไม่ได้อันนี้มันเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าการที่เราขายได้อาจจะไม่ได้ราคาตามที่เป้าที่เราวางไว้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะขายไม่ได้เป้าที่เราตั้งไว้หรืออาจจะหย่อนกว่าที่เราเช็คมาก็ดีหรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ราคาที่สูงที่สุดในใจ เราแต่ว่าอย่างน้อยคนรับซื้อเป็นคนที่คุณไว้ใจได้อันนี้สำคัญที่สุดอ่ะถ้าหลักง่ายๆเลยนะฮะถ้าเราอยากรู้ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนก็ตะเวนขับไปเลยอ่ะดูเต็นท์นี้เปิดมานานนี่อ้าวขับผ่านทุกวันดูน่าเชื่อถือก็ขับเข้าไปเลยขับไปขายนะสถานที่ที่มีหลักมีแหล่งนะได้เห็นหน้าเห็นตาคนซื้ออันนี้แน่นอนได้เห็นสถานที่ได้เห็นห้องหับถ่ายเสร็จก็ถ่ายรูปไปเอาผมขายกับคนนี้วันนี้เวลานี้อันนี้โอเคนะการนัดเจอกันข้างนอกถามว่ายุคปัจจุบันมันก็มีเยอะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเราอาจจะไม่สะดวกที่จะขับไปตามเต็นท์ก็ได้อาจจะให้เขามาที่บ้านก็ได้แต่อย่างน้อยๆถ้ามาแล้วถ้าเป็นทีมงานของเต็นท์เองหรือเจ้าของร้านมาเองขอดูบัตรประชาชนได้ขอดูได้นะครับขอดูบัตรพนักงานได้ไหมได้ หรือโทรกลับไปเช็คที่เต็นท์ต้นสังกัดก็ได้ว่า คุณนัดส่งนาย A นาย B มาใช่ไหมครับชื่อนี้ใช่ไหมครับอ๋อโอเคใช่ครับเช็คก่อนว่าใช่ไหมใช่ของต้นสังกัดไหมไม่ใช่ของมิจฉาชีพขายเสร็จไปแล้วหายไปไหนไม่รู้คุณนัทลูกน้องคุณนัทเพิ่งโผล่มา คุณนัทผมขายไปแล้วนะเอาบอกลูกน้องผมเพิ่งถึงนะนี่ก็ไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็ต้องระวังนะก็สามารถโทรกลับไปเช็คต้นสังกัดได้นะฮะแล้วก็พยายามเลือกเต็นท์ที่มี หลักแหล่งหรือช่องทางการติดต่อที่อยู่บนโลกโซเชียลอันนี้จะช่วยได้เยอะเช่นใน Google Map มีไหมใน Facebook มีไหม YouTube มีไหมใน Google มีไหมนะฮะสืบค้นไปใน Google แล้วมีประวัติอะไรน่าสงสัยไหมต้องระวังไหมนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นที่อยากจะแนะนำกันไว้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อการขายรถมือสองนะครับถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชอบนะฮะอย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1นาที มีเพื่อนฝูงมีญาติพี่น้องอยากซื้ออยากขายแนะนำกันมาได้นะครับเดี๋ยวมีค่าแนะนำให้ 5,000 ถึง 10,000 บาทส่งรูปรถมาตีราคากันได้เลยที่ ID Line ด้านล่าง @19sv เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันคัมภีร์รถมือ2ในวันนี้นัด19 ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com